ฮะ
เออ ยายบังลักไปใส่บ่เนี่ย
ฮะไปใส่ยัน
ลักไปใส่
ไปใส่ยัน
บ้านนี่บ่เนี่ย
ฮะ ฮะไปใส่ยัน
เอ้าเอ้า
ฮะ ไม่ยัง
ขออนุญาตบายหัวแล้วเด้อบ่เนี่ย
ฮะฮะ เว้ย เว้ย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 มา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 
นั่งที่เพียงนี่ติ
มา
เออ
ไปดอกเนาะ
มา
สิเหี่ยวใส่ดอกเนาะ
น้อง น้องไงบ่เห็นยายวังเบิดมื้อบ่
มา
เออ
โอ้
ยามเอาขาเข้ามานี่มันสิออกนอกมันแห้งฝนดิน อืม เกือบก็ว่าถอด
ดิ้นก็ดิ้น
ให้อีกละให้อีก ให้
ไปใช้สิบอก
ลักไปใส่บ่เนี่ย
บอก ไปใช้สิบอกไปใช้
เมื่อวานนี่ลักไปใส่
ไปใช้เยอะนี่
ก็ย่างหอด
อะไรนั่น
ก็ย่างหอด
ฮอดเบิดเนาะ
หึย่างนี่คำไปส่ง
หอนได้ไปสิไป ไปเองไปเองคน
หรือ หรือพอน้ำทางขี่น้ำทาง
ไปเองเลย
บ่ พอน้ำทางขี่น้ำทาง